สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมอยู่หน้าปากซอย ทุ่งมังกรซอย 11 ถนนพุทธมณฑลสาย 1 ก็จะเข้าซอยไปนะครับ เพื่อไปร้านครัวทุ่งมังกร วันนี้จะไปกินกะเพรา เดี๋ยวเราเข้าไปในซอยดูนะครับ ว่า ร้านจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เห็นมีข่าวว่ากระเพรา 20 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ขี่รถมาสักครู่นะครับ ร้านก็มีที่จอดรถเนี่ยนะมีจอดรถยนต์จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ ตอนนี้ผมก็มาถึงร้านครัวทุ่งมังกรแล้วนะครับ ตัวร้านครัวทุ่งมังกร เขาก็จะอยู่ข้างๆกับร้านหลงบะหมี่ฮ่องกงเดี๋ยวผมเดินพาเข้าไปดูบรรยากาศในร้าน ร้านครัวทุ่งมังกร ก็เป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารไทย ตัวร้านขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ด้านในก็มีเตาที่ใช้ทำโรตี ก็จะเห็นวิธีการทำโรตีกันแบบสดใหม่เลย อาหารไทยก็จะเป็นอาหารแบบจานเดียวเป็นหลัก เครื่องดื่มราคาก็สุดเบานะครับ เริ่มต้นที่ 20 บาท ก็มีที่จอดรถยนต์จักรยานยนต์ไว้บริการ สำหรับรถโดยสารนะครับก็ยังมีนะ อย่างเช่นสาย 66 สาย 28 สาย 89 507 สาย 524 สาย 40 แล้วก็สาย 157 ก็มาลงปากซอยทุ่งมังกร 11 เดินเข้าซอยเจอแยกก็เลี้ยวขวา ตัวร้านทุ่งมังกรก็จะอยู่ทุ่งมังกรซอย 4 นะครับ จากปากซอย 11 เดินเข้ามาก็ประมาณ 400 เมตรเท่านั้น ร้านก็จะเปิดในเวลา 8:30 น.นะครับ จนถึงเวลา 18:30 น.แล้วก็หยุดในวันจันทร์ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็สั่งตามเมนูที่เขาวางไว้ปากซอยเลย ก็คือกระเพรานะครับ ก็สั่งกระเพราหมูสับมา แล้วก็มีไข่ดาวด้วย จากนั้นก็สั่งชาเย็นมาอีกหนึ่งแก้ว แล้วผมก็ยังสั่งโรตีนะครับ มาทานด้วยนะ เป็นโรตีกล้วยนะครับ เขาก็ทำให้ดูแบบเห็นๆเลยนะครับ วิธีการทำของเขา ผมก็เดินเข้าไปดูนะครับ ก็มีโรตีนมนะครับ โรตีกล้วย โรตีไข่ ก็สั่งไปได้นะครับ อาหารที่รับประทานนะครับ ถือว่ารสชาติใช้ได้นะ บรรยากาศก็ดีนะครับกะเพราที่ผมสั่งก็20 บาทเท่านั้นนะ มีไข่ดาวด้วยนะครับ ก็เพิ่มเป็น10 บาท ก็เป็น30 บาท ชาเย็นก็25 บาท ส่วนโรตีก็40 บาทเท่านั้น รวมแล้วไม่ถึง100นะครับ อยู่ที่95 บาท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่ราคาไม่แพง นั่งอยู่ในห้องแอร์มีเครื่องปรับอากาศ ก็แนะนำกันนะครับสำหรับครัวทุ่งมังกร ก็ตั้งอยู่ปากซอยทุ่งมังกรซอย 4 ฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ